เออสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Wednesdaynight นะครับเราอยู่กับเกม Detroit Become Human นะครับ สวัสดีผู้ติดตามทั้ง สิบห้าถึงสิบหก คนด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของช่องเรา นะครับ ไอ้เคียนี่ใครเนี่ย ยืนดีดดีดเหรียญอะไรไม่รู้นะครับ
Negotiator on site. Repeat. Negotiator on site.
เหมือนเป็นตำรวจหรือทหาร หรือหน่วยปฏิบัติการพิเศษอะไรสักอย่างนะครับ ก็เหมือนอยู่ใน เอ่อ คอนโดอะไรวะ Interact using the elastic อ๋อ เป็นกรอบรูปนะครับ เป็นรูปของ ครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ผู้ชายชื่อฟิลิปจอห์น ผู้หญิงฟิลิปแคโรไลน์นะครับ แล้วก็ลูกสาวชื่อเอมม่า โอเค ไปกันต่อนะครับ อะไรอีกแล้วนะ
Please, please, you gotta save my little girl.
ช่วยลูกสาวฉันด้วย
Wait.
เดี๋ยวนะ
You're sending an android?
All right, ma'am. We need to go.
You can't,
คุณเอา Android มาเหรอ
you can't do that. You,
คุณทำอย่างนั้นไม่ ได้
why aren't you sending a real person?
ทำไมไม่เอาคนจริงๆมา ตามหากัปตันอันเลนนะครับ เหมือนแม่เขาก็เป็นห่วงนะครับ ไม่อยากให้ Android มาทำงาน ช่วยปลา ให้เข้าตู้ โอ้ คิดว่าเป็นหลักฐานอะไร <coughs> ว่ายไปแล้ว อะไรวะ อ๋อ ปลากัดนะ มีปลากัดไทยด้วย
Why are we wasting time sending an android to negotiate? That piece of crap can jump on the rooftop.
ทำไมส่ง Android มาครับ ได้ยิน
I don't give a shit.
อ๋อมีสแกนด้วย ไฟกัปตันอันเลน มีพลังสแกนนะครับ โคตรเท่ กัปตันแม่งอยู่ไหนวะ ฟัก ทอล์กทูกัปตัน ไหนกัปตันมึงวะ คนนั้นเหรอ กัปตันเฮ้ย
Captain Allen,
กัปตันอาเลนใช่ไหม
my name is Connor. I'm the android sent by CyberLife.
ผมชื่อคอนเนอร์ ถูกส่งมาจากไซเบอร์ไลท์
It's firing at everything that moves. It already shot down two of my men.
เขา ยิงอะไรก็ตามที่เคลื่อนไหวเอาเหี้ยนี้ไม่
We could easily get it, but they're on the edge of the balcony.
สนใจกูนะครับ
If it falls, she falls.
ถ้าเขาตกลงไปเขาตกไปด้วย เหี้ยอะไรเนี่ย ขอชื่อผู้ร้ายหน่อย
Do you know its name?
I haven't got a clue. Does it matter?
I need information to determine the best approach.
ผมต้องการข้อมูลได้ตัดสินใจได้ถูก ขอ
Do you know if it's been behaving strangely before this?
ขอข้อมูลพฤติกรรมหน่อย
Listen,
ฟังนะไอ้ หนู
saving that kid is all that matters. So either you deal with this fucking android now, or I'll take care of it.
ช่วยเด็กนั่นคือเรื่องสำคัญ ไม่ต้องคุยกับมันมากมัน ไม่ต้องคุยกับมันมากมาย อ่ะเหี้ย โอ้ มีอาวุธปืนนะครับ คืออะไร Use the right stick to move cursor กระสุนปืน เล็งยากเหลือเกิน ปืน เอ็ม เอส แปดห้าสาม Black Hawk นะครับ อ๋อ เป็นปืนของผู้ชายนะครับ ที่เป็นปืนของพ่อที่เอเดเวียนเอามา โอเค ไอ้เหี้ยอย่าวิ่งไปวิ่งมาดิ อ๋อ มีคนโดนยิงตายไปแล้วนะครับ หนึ่ง ศพ
All units hold positions. The negotiator's going in.
โดนยิงไป กระสุนจุดสามห้าห้านะครับ โดนคิดนี่ โดนไตไปแล้ว แล้วก็ โอ้ ยิงทะลุปอด ตายห่าแน่นอนครับ ไม่รอด ฟิลิปจอห์น จริงด้วย อีกที่หนึ่งอยู่ไหนวะ ไอ้นี่เหรอ นี่ไปแล้วดิ อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ โอ้ ทะลุปอดเหมือนกัน เก็บข้อมูลนะครับ จำลองสถานการณ์ โอ้ มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ กำลังเล่นที่อะไร ถือหาอะไรอยู่ไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นแท็บเล็ต ลุกขึ้นมาแล้วก็โดนยิง เอื้อ กระจุย อันนั้นมีอะไรอยู่ครับ โดนยิงขณะถือแท็บเล็ตอยู่นะครับ เอาแท็บเล็ตมาดูดิ ดูอะไรอยู่ ดูหนังโป๊นะ
Your order for an A P seven hundred Android has been registered.
อ๋อไอ้เหี้ยแม่งจะซื้อหุ่นตัว ใหม่
CyberLife thanks you for your purchase.
กำลังซื้อหุ่นตัวใหม่ครับ โอ้ยเหี้ยเยอะจังวะ วิ่งได้ไหมเนี่ย วิ่งไม่ได้ด้วย โอ้
Shit! Cover me while I
อย่าไปกลัวไอ้หนู
Down. I repeat, man down. Requesting immediate evac.
ใครตายวะ โอ้ เจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตแล้วหนึ่งคนนะครับ โดนยิง โอ้ ตัดขั้วหัวใจเลย แล้วก็มือถือปืนอยู่ อ๋อ วิ่งมาไอ้เหี้ยนั้นโดนยิงตูดไปแล้ว มันจับที่ตูด แล้วก็ยิงกันจ่อๆนะครับ โอ้ มีเด็กอยู่ด้วยประเด็นน่ะ ประเด็นคือมีเด็กอยู่กับตัวด้วยนะครับ แล้วก็มีเลือดแอนดรอยกระเด็นอยู่นะฮะ อีกจุดหนึ่งอยู่ไหนวะ เฮือปลิว อีกจุดหนึ่ง อ๋อ นั่นอะไร อ๋อ ปืนกระเด็นไปนู่นนะครับ โอเค พอจะรับทราบเหตุการณ์กัน เอ้ย พอจะรับรู้เหตุการณ์การต่อสู้แล้วนะครับ เอ๊ะ เป็นแคตตาล็อก Android แอมไฟอะไรวะ กูเห็นมึงจะตายแล้วเนี่ย โอ้ยเหี้ย ขวางทางวะ
What are we
อ๋อ ต้องไปดูหม้อนะครับ
Take down this asshole.
Family was about to have dinner อ๋อ โดนฆ่าตอนกำลังจะกินอาหารเย็น เหี้ยอย่าลีลาไอ้สัตว์
And it's been just
อ๋อ อยู่ที่สระว่ายน้ำ ไม่มีกดวิ่งนะครับเนี่ย ไม่มีเวลาแล้วว่ะ เปิดม่านดูดิ ต้องออกไปแล้วครับ โอ้ย เชี่ยมาถึงยิงกูเลย
Stay back! Don't come any closer or I'll jump!
ไม่ขอร้องล่ะ โห มึงชื่ออะไร วะ
My name is Connor.
อ้าว กูชื่อคอนเนอร์ ว่ะ
What about you?
มึงเป็น ใคร
What is your name?
ชื่ออะไร
Daniel!
แดเนียล
That's the name they gave me!
พวกมันเรียกฉันว่าอย่างนั้น อยู่ตรงนั้นแหละ โอ้ยเฮียเฮลิคอปเตอร์ โอ้ยใจเย็นไอ้เฮียจะยิงคนตายห่าอยู่แล้ว ใจเย็นก่อน
I know you're angry, Daniel,
เออ ใจเย็น ก่อน
but you need to trust me
นายต้องเชื่อฉัน ด้วย
and let me help you.
I don't want your help!
กูไม่ เชื่อ
Nobody can help me!
ไม่มีใครช่วยกูได้หรอก
All I want is for all this to stop. I
เฮียแตกไปแล้ว หนึ่ง
just want all this to stop!
ทำไมรู้วะ
There's no way out, Daniel.
ไม่มีทาง แล้วแดเนียล
What you've done is too serious. The only question is whether or not you take another innocent life.
อย่าทำ อย่างนั้นเลย
It's not up to you!
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับมึงเว้ย
I'm holding all the cards. If I die,
ฉันเป็นต่อ ถ้าฉันตาย
she dies.
เด็กนี่ก็ตายด้วย
You hear me?
มึงได้ยินไหม ใจเย็น
They were going to replace you, and you became upset. That's what happened, right?
พวกมันจะ
I thought I was part of the family.
ขาย นายไปใช่ไหม
I thought I mattered.
ฉันคิดว่าฉันสำคัญ
But I was just their toy.
เป็นแค่ของเล่นเท่านั้น
Something to throw away when you're done with.
โอ้ยเฮีย ใจเย็นดิ
You're defective, Daniel. There's a problem with your software. We're going to fix you, and everything will be okay.
แต่ฉันจะเอา นายไปซ่อมเองนายจะดีขึ้น
I don't need to be fixed.
ฉันไม่ต้องการการซ่อม
I'm working perfectly.
ฉันทำงานได้เป็นอย่างดี
But my eyes are open now.
ตอนนี้ฉัน ตา สว่างแล้ว
I will never let anyone humiliate me again. Ever!
มีปืนไหมวะ
I can't stand that noise anymore!
ทนฟังไม่ไหวแล้ว
Tell that helicopter to get out of here!
บอกเฮลิคอปเตอร์ให้ออกไป เฮ้ยได้เว้ย ไปไปออกไปก่อน เหี้ยขวางทาง โอ้โห ไปไปไปก่อน
There. I did what you wanted.
ฉันทำในสิ่งที่ต้องการแล้ว
You have to trust me, Daniel.
มึงต้องเชื่อกูแดเนียล
Let the hostage go, and I promise you, everything will be fine.
ทุกอย่างมันจะจบเว้ย
I want everyone to leave!
ต้องการให้ทุกคนออกไป
And I want a car.
ต้องการรถ
When I'm outside the city, I'll let her go.
เออ
That's impossible, Daniel. Let the girl go, and I promise you won't be hurt.
ปล่อยเด็กมาเถอะ
I don't want to die.
ฉันไม่ต้องการที่จะตาย เชี่ยอะไรวะ เอ้า เฮ้ย กระแทกแม่งเลย เออ โดนยิงหลัง ยิงใคร มันยิงโดนแค่ดอกเดียว กูเป็นหุ่นยนต์เว้ย ไม่ตายง่ายหรอก อ้าว ตายวะ เฮ้ย อย่าคิด ตายเลยครับ Mission Successful แต่งานสำเร็จว่ะ อย่าคุยนานนะครับผมพวกนี้ That is the scene flow chart. โอ้โห ด้วยความรวดเร็วนะครับ ไปกันต่อ